ฮัลโหล
ฮัลโหล
เออรับรถมาแล้วเหรอ
เออรับมาแล้ว
โหได้เร็วจังเลยอ่ะ เดี๋ยวเย็นนี้เราต้องมาฉลองกันแล้วแหละ
เออทุ่มหนึ่งนะ
โอเคโอเค พี่ลุง
หืม
ลุงไปออกรถที่54นิวัฒน์มาเมื่อวันก่อนอะวันนี้ได้รับรถแล้วอะ
อ่ะ โห เร็วมากเลยอ่ะดีจังเลย
เนาะเนาะเดี๋ยวเย็นนี้ใหม่ต้องไปฉลองอะแหละ
อ่า
เออว่าแต่วันนี้เราจะกินอะไรกันดีอะ
ไม่รู้ดิอะไรก็ได้ที่ไม่อ้วนอ่ะ
เดี๋ยวเราก็ไป
พี่ไก่เป็นอะไรหรือเปล่าหน้าดูเศร้าๆ
ไอออสอะดิมันไม่เหมือนเดิมแล้วอะ
มันไม่เหมือนเดิมยังไงอะพี่
เมื่อก่อนนะ มันไม่เคยเป็นแบบนี้เลย ตามใจตลอดอยากไปไหนก็พาไป ร้อนก็ทำให้เย็น ฝนตกก็ไม่เคยปล่อยให้เปียก แต่ตอนนี้มันไม่ใช่แบบนั้นแล้วอ่ะ
ใจเย็นๆนะพี่ไก่
ถ้าไม่ดีก็หาใหม่หาที่มันดีกว่าเดิมเถอะพี่
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะสิ ถ้าอยากมีใหม่ก็อยากได้ที่มันดีที่สุดเสมอต้นเสมอปลาย
มันง่ายแบบนั้นก็ดีสิแก
มันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นหรอก ปะเดี๋ยวพาไปหาใหม่ แนะนำที่นี่เลย54นิวัฒน์ไม่อกหักไม่โดนเทไม่โดนหลอกมีรถมากกว่า300คัน
จริงเหรอ
ไม่โม้นะ
ที่นี่มีรถสวยให้เลือกมากมายมีให้เลือกกว่า300คัน